ครับ สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกท่านที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับของวันอังคารนะครับ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งศูนย์ใหญ่ตาคลีครับ ก็ วันนี้สมาชิก chevrolet colorado นะครับ
ครับผม
อันนี้มีอาการไงครับ
ก็ กินน้ำมันเครื่องควันดำ
ครับ อืม
บางครั้งเดินเครื่องเบาอยู่ก็สั่นสะดุด
อืม
ประมาณนี้ครับ
เป็นมานานไหมครับเนี่ย
ก็ประมาณสามอาทิตย์ อาการเริ่ม <laughs> ใช่
การเริ่มเป็นแล้ว นะครับ อันนี้คือสังเกตได้เลยว่ามัน ผิดปกติ
ใช่ใช่
ใช่ครับ อันนี้การกินน้ำมันเครื่องเนี่ย คือวิ่งกี่กิโลครับ ถึงว่ากินกี่ลิตร
ก็ จากสังเกตประมาณสองอาทิตย์ครับเห็นว่ามันยุบผิดปกติก็เลยคือมันไม่ใช่แล้ว
อืม
<laughs> อาการมันผิดปกติแล้ว
ยุบ ยุบไปเท่าไหร่ครับครึ่งลิตรลิตรหนึ่งหรือว่าไง
ประมาณนั้นนะครับประมาณครึ่งลิตร
ครึ่งลิตร
ลิตรหนึ่งประมาณนี้ครับ
อืม อันนี้ต้องเติมใส่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือถ้ายุบก็คือต้องเติมใส่ตลอด
เติมเติมใส่อย่างเดียวแล้วสังเกต ได้ดูแบบเช็ค เบื้องต้นของเครื่องยนต์ไหมว่ามันมีอาการยังไง
ก็อาการอาการมันอาการตอนนี้ก็คือที่เห็นก็คือน้ำมันเครื่องยุบควันดำประมาณนี้ครับ
เช็ค ยุบ ควันดำ อืมสาเหตุหลักๆเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ติดตามใหญ่ยนต์มาจากช่องทางไหนครับ
ก็ ติดตามทางช่อง YouTube ด้วย
YouTube ด้วย
ใช่ก็คือเคยเห็นรถอาการแบบเนี้ยเขาเข้ามาเช็ค
ครับ อืม อืม
ก็เลยแบบเออเฮ้ยอาการเดียวกัน อะไรประมาณนี้ครับ
ก็เลยลองเข้ามาดูเนาะ
ใช่
นะครับ คิดว่ามั่นใจใหญ่ยนต์เท่าไหร่ครับกี่
ก็มั่นใจครับเพราะว่าติดตามใหญ่ยนต์มาก็นานแล้ว
นานแล้ว
<laughs> ครับผม
ดูหลายคลิปแล้วนะ
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ เดี๋ยวก็รอดูครับว่าตอนนี้ทีมช่างก็ทำการตรวจเช็คอยู่นะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ หลังจากการซ่อมบำรุงก่อนและหลัง นะครับ จะมีควันดำอีกหรือไม่นะครับ เครื่องจะสั่นไหมนะครับ แล้วก็อัตรากินน้ำมันเครื่องจะเป็นไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
สำหรับ chevrolet colorado นะคะ กับอาการที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไว้นะคะ จะต้องมีการทดสอบควันดำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเร่งเครื่องวัดควันดำนะคะ เราก็จะต้องบำรุงรักษาเครื่องยนต์กันก่อนค่ะ ด้วย วี ที วัน Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานนะคะ แล้วก็ช่วยปกชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ
ป้อง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าค่าควันดำของเชฟโรเลตคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่
เช็คควันดำที่
ค่าควันดำนะคะ เก้าสิบสองจุดสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับ chevrolet colorado คันนี้นะคะ จะต้องมีการถอดหัวฉีดออกมานะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อและท่อร่วม ไอ ดี ค่ะ
ในที่สุดหมอดูก็ได้ทำนายไว้ว่าหัวฉีดมีปัญหาครับ <laughs> ดูจากแหวนหัวฉีดนะครับ จากที่มีบามันกัดประมาณนี้ รูเล็กๆแต่มันกัดขาดไปหมดแล้วตอนนี้ แล้วก็ปลายหัวฉีดก็คอดนะครับ คือหยดสองหัว นี่นะครับ สองหัวนี้ไม่หยด แต่ปลายคอด ปอกก็บางมาก เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเข้าเครื่องเทส แล้วจะ ดูว่าปลายหัวฉีดรอดหรือไม่ ถ้าปลายหัวฉีดใช้ได้เราจะไม่เปลี่ยนให้ยกเว้นรั่วหนัก เราถึงจะทำการเปลี่ยนให้นะครับ บังเอิญเจ้าของรถ ไม่อยู่กลับบ้านไปแล้ว ยกหัวฉีดหัวนี้นี่ <coughs> ง่ายขึ้น ดูนะครับปะ ปอกหัวฉีดนั้นบางมากต้องเปลี่ยนนะครับเพราะจริงๆแล้วปอกหัวฉีดต้องอยู่ด้านใน จะจะอยู่หนากว่านี้มากนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยน จะรั่วอีกแน่นอน อ้าวเดี๋ยวขอติดตามที่เครื่องเทสอีก หนึ่งคลิปนะครับ
นี่มา test หัวฉีดนะครับของ chevrolet colorado นะครับ เครื่อง อีซูซุนะครับ เห็นสังเกตเห็นเข็มนะครับ เข็มจะตกไวนะครับ หัวฉีดตอนนี้รั่วนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าหัวฉีดที่ที่เกิดจากควันดำนะครับ ปัญหาควันดำคือหัวฉีดออกเส้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้หรือเปล่า
ซ่อมบำรุงด้วยการเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่ทั้งหมด สี่ หัวนะคะ แล้วก็ปอกหัวฉีดใหม่
ครับ หลังจากหัวฉีดอ๋อของเชฟโรเลตนะครับ ที่เราซ่อมแล้วนะครับ ครับสังเกตครับ เข็มจะลงช้านะครับ อันนี้คือการไม่รั่วนะครับ และการฉีดนะครับ ฉีดเป็น ฉีดเส้นเล็กนะครับ
เจ้าของรถ chevrolet colorado colorado นะครับอ่า
ใช่ครับผม
ครับครับอ่าหลังจากการซ่อมไปแล้วเนี่ยนะครับ มีผลยังไงครับ
ก็หลังจากการซ่อมก็คือดีขึ้นเยอะเลยครับ อัตราการเร่งการออกตัวอะไรนี่คือดีมากเลย
อืมดีมากใช่ไหมครับ
พุ่งดีมากอะไรเงี้ยครับใช่ครับผม
ครับ แล้วควันดำที่แต่ตอนนั้นก่อนวัดใช่ไหมครับ เยอะมากเลยตอนนี้เป็นไงครับ
เยอะครับ ตอนนี้ก็ต่ำกว่าต่ำกว่าที่เขากำหนดนะครับ
โอ้ตอนแรก
ตอนแรกเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเนาะนะครับก็
ครับผม
ตอนนี้ก็ผ่านมาตรฐานนะครับ
ครับผม
ที่รับรถไปโอเคครับ ก็
ครับ
ที่เราทำไปก็มีอ่าเช็คระบบหัวฉีดเนาะ นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ มีการตั้งวาล์วด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
ล้างท่อไอดีใช่ไหมครับล้างท่อไอดีตอนนี้ก็เปลี่ยนไป
ดีด้วยใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ ปลายหัวฉีดใช่ไหมครับหนึ่งหัว
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ปอกทั้งสี่หัวเลยเนาะนะครับ
ครับ ใช่ครับ
บอกว่ามีน้ำมันเครื่องหายด้วยใช่ไหมครับ ตอนแรก
ใช่ครับผม
อืมแล้วตอนนี้ที่ใช้งานเบื้องต้น เป็นไงครับน้ำมันเครื่องยุบไหมหรือว่าไง
ก็ไม่ไม่ครับ
ไม่เนาะนะครับ
ใช่ครับผมก็คือควันดำก็หายด้วย
ควันดำหายด้วยอัตราเร่งดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็มีเติมสาร เกือบทุกตัวเลยนะครับเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องกระบอกสูบเครื่องบ่าวาล์ว
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
โดยรวมถือว่าพอใจไหมครับหลังจากการซ่อม
ก็พอใจมากครับผมก็คือจบเลยอะ
จบเลยนะ
ใช่ก็คือครั้งนี้คือจบเลยอะคือแบบ
ครับ
ผลจากการทำก็คือออกมาดีมากครับ
นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับอ่า
ครับ
สมาชิก chevrolet colorado นะครับที่มาทำกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ